สรุปข่าว GoNoGuide วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ก็ก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆต้องการเสนอว่าเออเราควรจะทำเนื้อหาแบบไหนหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็สามารถเสนอกันเข้ามาได้นะครับ ก็คือเพราะว่าออฟก็อยากจะทำเนื้อหาให้ตรงกับความต้องการของคนฟังให้มากที่สุด อ่า แล้วก็การสรุปข่าววันนี้ก็กลายเป็นว่าห่างจากครั้งที่แล้วถึง สิบเอ็ด วันนะ เพราะว่าข่าวของเรานี่มีเยอะมาก แต่ว่าออฟจะปล่อยให้มันดองไปมากกว่านี้ก็ไม่ดี เพราะว่าออฟจะชักจะจำไม่ได้เราเคยพูดอะไรไปบ้าง อ่า ในช่วงประมาณ สิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลย เปลี่ยนแปลงก็คือทางของคนจัดการประเทศเนี่ยเขาก็เล่นแง่เรื่องวันกักตัว สุดท้ายก็คือเราก็ยังอยู่ สิบสี่ วันเหมือนเดิม การกักตัวเหลือ สิบ วันก็เลื่อนออกไป แต่ว่าข่าวดีก็คือคนต่างชาตินะ แฟนๆสามารถขอวีซ่า ที อาร์ วีซ่าท่องเที่ยวได้ทั้งโลก ที่อยู่ได้ หกสิบ วัน แล้วก็ยกเว้นเกณฑ์เงินฝาก ห้าแสน แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลย เริ่มจากตรงนี้นะ เอ่อ กลับไทยกักตัวแล้วตรวจเจอโควิด ประกันเดินทางคุ้มครองไหม เอาเป็นว่าสรุปเลยก็คือถ้าเรามีประกันเหลือ ประกันการเดินทางที่เราซื้อเพื่อขอวีซ่าเนี่ยนะ แต่ว่าถ้ากลับมาแล้วจำนวนวันเหลือ คือถ้าไม่เหลือก็ไม่เกี่ยวนะ ถ้าเหลือก็คุ้มครอง แต่ว่าต้องดูเงื่อนไขของประกันอีกทีนึง คือคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องของโควิดอ่ะ เพราะว่าบางคนกลัวไงว่าตอนกักตัวถ้าตรวจเจอโควิดแล้วยังไงเขาจ่ายไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าจำนวนวันประกันเหลือ ต่อมาสมาคมท่องเที่ยวขอร้องเที่ยวแบบไม่กักตัวเถอะ กักตัวเรื่องใหญ่วัคซีนเรื่องเล็ก ใช่ครับ มัวแต่รอวัคซีนเนี่ยเมื่อไหร่จะมีก็ไม่รู้ ที่บอกว่าจะมีจะมีนั่นน่ะ ถึงเวลาแล้วจะเลื่อนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าเรื่องกักตัวเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวเขาไม่มา ฉะนั้นเราก็เลยมีไอเดียว่าให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเที่ยวกับทัวร์ก็ไม่ต้องกักไง ก็อยู่กับทัวร์ ทัวร์ไม่ปล่อยให้ไปเพ่นพ่านที่ไหนหรอก คือจะเริ่มมีองค์กรต่างๆเกี่ยวกับบริษัทต่างๆเกี่ยวกับท่องเที่ยวเนี่ยออกมาเรียกร้องกันมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ แล้วก็อันนี้เราค้นพบเลยนะว่าโควิดเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้แค่ แปด วัน ถ้าหลังจากนั้นยังตรวจเจอโควิดอีกเนี่ยก็คือซาก ซากเชื้อแพร่เชื้อไม่ได้นะครับ ก็คือหลังจาก แปด วันไปแล้วเนี่ยความเสี่ยงต่ำมาก เราจะที่จะกักเหลือ สิบ วันเนี่ยถือว่าเผื่อแล้วด้วยซ้ำ เพราะความจริงคือที่เราเคยบอกกัก สิบสี่ วันหรืออะไรเนี่ย ความจริงคือต้องบวกวันลงเครื่องบิน แล้วก็บวกวันเช็คเอาท์ด้วย ถ้าเราจองโรงแรมจะสังเกตว่าเขาจะเขียนว่า สิบหก วัน สิบห้า คืน ฉะนั้น สิบ วันเนี่ยจริงๆอาจจะเป็น สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ก็ได้ ก็คือบวกวันอย่างที่อ๊อฟบอกเนี่ยนะ ฉะนั้นแล้ว สิบ วันนี้ถือว่าเผื่อแล้ว แต่ว่าทางผู้จัดการประเทศก็ยังจิตตกอยู่ ยังไม่ยอมเปิดเพื่ออะไร เรากำลังค้นหาอยู่นะครับ ฉะนั้นเริ่มมีข่าวแล้วไงเนี่ย ก็คือ สาม ประเทศนี้ขอวีซ่า ที อาร์ เข้าไทยได้ แต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ได้ทั้งโลกตามประกาศที่ออฟออกไปหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมา สรุปนโยบายต่างชาติเข้าไทยเน้นภาคธุรกิจเฉพาะผู้มีศักยภาพ คือจริงๆแล้วเนี่ยในข่าวนี้คือเขาพูดถึงทุกกลุ่มนะ คืออย่างที่บอกอ่ะในช่วงที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงเยอะ คือเขาเริ่มแตะแตะเรื่องการจะเปิดให้หลายกลุ่มเนี่ยได้สักพักหนึ่งแล้ว เพียงแต่ว่าไอ้เรื่องของการกักตัวเนี่ยยังไม่ยอมลดลงสักทีหนึ่ง คือเหมือนกับว่ามันมีกระแสที่คนที่เขาเรียกร้องอ่ะ บริษัทใหญ่ๆเขาก็เริ่มเรียกร้องอ่ะ แต่ว่ารัฐบาลก็ไม่อยากให้มันเยอะกลัวแตกตื่นอะไรเงี้ย อ่ะ ก็เจอกันครึ่งทางคือมีหลายกลุ่มที่เข้าได้ นะครับ แต่หัวข้อข่าวเขาเน้นภาคธุรกิจไง ซึ่งเป็นมุกสิ้นคิด ถ้าเกิดว่า พยายามจะปิดต่อให้เข้าแต่นักธุรกิจอย่างเดียวเนี่ย คือ คือเหมือนเป็นมุกสิ้นคิดว่า เอ่อ ให้เข้าเยอะไม่ได้ เลยให้เข้าได้เฉพาะบางกลุ่ม คือคนที่มีอิทธิพลกับเรื่องของประเทศมากที่สุดก็คือนักธุรกิจต่างชาติ อีกไม่นานก็ต้องเปิดเสียงต่อต้านไม่มีความหมายอีกต่อไป คืออันนี้ออฟพูดของออฟเองเลย ไม่ได้พูดในข่าว เพราะว่าออฟรู้สึกว่า เอ่อ จากเดิมที่มีกระแสต่อต้านเยอะ แม้กระทั่งในวิดีโอของเราก็มีคนมาคอมเมนต์ลบๆบ้างเหมือนกัน แต่ทุกวันนี้คือเงียบไม่มีมานานแล้ว ยังมีอย่างมากก็มาตำดาวเท่านั้นเอง นิดๆหน่อยๆนะ คือเขาก็รอจ้องอยู่ ลงวิดีโอเมื่อไหร่ก็มาตำดาวตั้งแต่ต้นๆตลอดเลย หลังจากนั้นก็ไม่มีเพิ่มอีกเลย ก็แสดงว่าเป็นอาจจะเป็นคนเดิมตลอดอะไรอย่างงี้นะ <laughs> คืออันนี้ไม่เกี่ยวละ คือออฟคิดว่ายังไงความจำเป็นมันค้ำคอเราอยู่ครับ เรื่องของเศรษฐกิจ ต่อให้ทางนั่นแหละ เขาจะเล่นแง่แค่ไหนเนี่ย ยังไงก็ต้องเปิด มันมีเสียงกระทุ้งมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เงินก็ไม่มี แล้วจะดื้อต่อไปอีกนานแค่ไหน ครับ ก็เรามีหัวข้ออัปเดตข่าววีซ่า ก็คือคนไทยไปต่างประเทศ แล้วก็ไปเจอกับแฟนในประเทศที่สามเนี่ย มีมาอยู่เรื่อยนะครับ ตามวิดีโอพวกนี้นะ ก็คือใครที่จะไป ไปประเทศฝรั่งอ่ะ ส่วนใหญ่เข้าได้เกือบหมดนะ ยกเว้นบางประเทศนะ ฉะนั้นก็คือต้องไปดูในนี้ นะครับ อันนี้คือเมื่อกี้พูดไปแล้วแหละ แต่เมื่อกี้เป็นเรื่องของประกัน แต่ว่ากลับจากต่างประเทศเนี่ย ถ้าติดโควิดรักษาฟรีไหม หมายถึงอันนี้คือของรัฐบาลนะ ก็คือแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้ว ตั้งแต่เดือนมีนาแล้ว ที่มีข่าวก็คือรักษาฟรี แต่เราก็มา confirm กันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราไปถามทางกรมควบคุมโรคอีกมาแล้วนะครับ ฉะนั้นระหว่างกักตัวถ้าเกิดติดโควิด นะครับ ก็รักษาฟรีอยู่แล้ว วงเล็บเลือกโรงพยาบาลไม่ได้นะ มันแล้วแต่ว่าโรงแรมที่เราอยู่ contact กับโรงพยาบาลไหน คือถ้าเปลี่ยนโรงพยาบาลก็จ่ายเอง ออกการรักษาฟรีนี้เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับ สิงคโปร์ขนาดรีบเปิดก็ยังแย่ แล้วไทยจะเหลือหรือ ไม่ใช่สิงคโปร์นะ ไม่ใช่เฉพาะสิงคโปร์ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าแทบจะทุกประเทศตอนเนี้ยที่เขารีบเปิดเนี่ย เพราะว่าเศรษฐกิจของเขากำลังแย่ แต่ขนาดว่าประเทศที่เปิดก่อนเราเนี่ยเขายังแย่ แต่แล้วของเราเนี่ย ออฟก็ไม่เข้าใจว่าก่อนโควิดเนี่ย เศรษฐกิจเราก็แย่อยู่แล้ว เจอโควิดมากระทืบซ้ำอีกเนี่ย ทำไมข่าวยังเงียบอยู่ คือมันมีเริ่มมีแผลออกมาแล้วใช่ไหม เงินไม่มีแล้วหรืออะไรเงี้ย แต่ว่า รัฐบาลยังทำตัวสบายๆอยู่เนี่ย คือเขาแอบหมกเม็ดอะไรไว้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็วิเคราะห์เปิดประเทศนะครับ เปิดประเทศแบบหมายถึงว่าเปิดอ้าเลยอ่ะก็คือกักตัวศูนย์วันเอ่อเงื่อนไขขอวีซ่าท่องเที่ยวง่ายคืออันนี้ได้ไปข้อหนึ่งแล้วโดยไม่ทันคาดคิดก็คือขอวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ วีซ่าอยู่ได้หกสิบวันต่ออายุได้อีกสามสิบวันรวมแล้วไม่เกินเก้าสิบวันเนี่ยขอได้ทุกประเทศในโลกถ้าใครจะถามว่าอันนั้นได้ไหมประเทศนั้นได้ไหมอ่ะได้หมดแล้ว แล้วก็เลิกกักตัวที่โรงแรมศูนย์วันเนี่ยเป็นความเพ้อฝันของเราว่าเราคิดว่าน่าจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งตอนนี้ก็ยังคิดอยู่คือตอนเนี้ยพฤศจิกายนอดไปแล้ว นะเดี๋ยวจะมีข่าวอีกแต่ว่ายังไงมันน่าท่องเที่ยวแล้วอ่ะไม่เลิกกักตอนนี้แล้วเราจะไปอะไรให้มันพ้นหน้าท่องเที่ยวแล้วค่อยเลิกกักเนี่ยทำเพื่ออะไรอ่าแล้วก็ ถัดมาสภาอุตสาหกรรมครับหนึ่งในคนที่มาเรียกร้องขอให้ลดวันกักตัวไม่งั้นต่างชาติไม่มา ก็คือ confirm เลยว่า ตอนนี้เราต้องรักษาสมดุลนะต้องเอาทั้งเศรษฐกิจและก็ การป้องกันโควิดคือเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันต้องไปด้วยกันจะเอาแต่โควิดอย่างเดียวไม่ได้เขาอ้างโควิดก็คือเพื่อเป็นกรอบบังหน้าเพื่อซื้อเวลาเตะทวง อะไรก็ว่ากันไปของเขาอะแต่ว่าเขาจะทำได้สักกี่น้ำตอนนี้แม้ยุโรปล็อกดาวน์แต่สวีเดนผู้ไม่เคยล็อกดาวน์ตอนนี้เป็นยังไง ก็คือสวีเดนตอนนี้ก็คือตั้งแต่ต้นแล้วที่ประเทศอื่นเขาล็อกดาวน์ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือประเทศอื่นๆรวมทั้งยุโรปด้วย แต่ว่าสวีเดนตอนนั้นก็ไม่ได้ล็อกมาตอนนี้ยุโรปหลายๆประเทศล็อกรอบสองแล้ว สวีเดนก็ยังไม่ล็อกอยู่ดีแล้วก็สวีเดนถึงจะติดเชื้อพุ่งเพราะว่าคือต้องทำความเข้าใจว่าประเทศในเขตหนาวอ่ะตอนนี้ติดเชื้อพุ่งทั้งสิ้นเฉพาะเขตหนาวแต่พอเราไปดูเขตร้อนนะซึ่งตอนนี้รีบเปิดกันใหญ่เลยนะเปิดรับลูกค้า snowbird จากเขตหนาวเขาจะมาจะหนีของเดิมคือก่อนโควิดแค่หนีหนาวตอนนี้จะหนีโควิดแล้วก็หนีหนาวด้วยเขตร้อนต่างๆเขาก็เปิดรับลูกค้ากันใหญ่ก็คือเขาไม่ได้ติดเชื้อพุ่งเลยเขตร้อนแต่เขตหนาวติดเชื้อพุ่งแต่ว่าสวีเดน ต่างจากประเทศอื่นตรงที่ว่าอัตราการเสียชีวิตนั้นต่ำมากเพราะว่าไม่เคยล็อกดาวน์ก็คือคนเอ่อบางส่วนในประเทศก็มีภูมิคุ้มกันแล้วภูมิคุ้มกันโควิดส่วนที่ว่าจะภูมิคุ้มกันจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็อีกเรื่องนึง แล้วก็เกร็ดข่าว GoNoGuide นะครับก็คือเอ่อเป็นหัวข้อใหม่ของเราที่ว่าเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งเนี่ย เขาก็จะมีการมาแชร์เรื่องต่างๆอยู่กันอยู่เรื่อยๆเลยนะ หรือบางคนก็มาโพสต์ถามแล้วก็จะมีคนมาตอบเนี่ยซึ่งกลุ่มนี้น่ารักมากๆเราก่อตั้งมาเพื่อเหตุผลนี้แหละให้ช่วยเหลือกันแล้วเราก็เห็นหลายๆโพสต์เนี่ยมีประโยชน์มากๆเราก็เลยมาเหมือนประมาณว่ารวมข่าว ที่เพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งเขาโพสต์มาเนี่ยให้คนภายนอกได้รับรู้ด้วยซึ่งมีประโยชน์อย่างมาก ครับแล้วก็นี่แหละที่อ๊อฟบอกว่า เล่นแง่เรื่องวันกักตัวเนี่ยนะมันเริ่มต้นจากข่าวนี้รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเขาก็ยืนยันของเขามาตลอดนะเขาก็ ข่าวว่ายันอยู่เรื่อยเลยยันประเทศไทยพร้อม เปิดสู้โควิดอ่าแต่ว่าพอมาข่าวนี้ปุ๊บ คือตอนเช้าบอกว่า ยังไงก็ต้องกักสิบสี่ขาดตัว ไม่ลดวันกักตัวเพราะว่าห่วงเอ่อความปลอดภัยของคนไทยต้องเป็นอันดับหนึ่ง ปลอดภัยมาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่มีจะกินนี่เอาพูดเอง คือตอนเช้าพูดแบบนี้แล้วเดี๋ยวดูตอนเย็นนะครับเอ่ออันนี้ก่อน ทีมรอวัคซีนต้องรู้ ชีวิตเดินหน้าไม่ได้ถ้าไม่มีวัคซีนวงเล็บเครื่องหมายคำถาม <laughs> ทีมคือกำลังบอกทีมรอวัคซีนเพราะว่าช่วงนี้มีข่าวดีว่ามีบริษัทในอเมริกาใช่ไหมตอนนี้มีสองบริษัทแล้วนะแต่ตอนนั้นบริษัทที่หนึ่งบอกว่าวัคซีนของเขาสามารถป้องกันโควิดได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้คนก็แบบว่า ชูคอกันใหญ่เลยโอ๊ยกำลังจะได้ฉีดแล้ว คืออันนั้นแค่วิจัยเฉยๆยังไม่ วิจัยยังไม่เสร็จวิจัยเสร็จก็ต้องผลิตอีกผลิตแล้วก็จะผลิตจำนวนมากพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วก็การขนส่งก็ต้องดีไม่งั้นแล้วมันเสื่อมคุณภาพแล้วก็ แน่นอนจำนวนมันยังไม่พอฉะนั้นใครล่ะที่จะได้ฉีดก่อนก็ต้องกลุ่มคนที่มีความเสี่ยง แล้วก็กลุ่มคนทำงานทางการแพทย์ฉะนั้นคนธรรมดาทั่วไปรอหลังๆเลย ฉะนั้นก็เลยมาคุยกันกับทีมรอวัคซีนอ่านะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือเราก็คุยเรื่องขั้นตอนกลับไทยช่วงโควิดนะ เป็นการมาสรุปรวดเดียวจบเลยทั้งทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติเลยนะครับในคลิปเดียวมาดูตรงนี้กันได้ เพราะว่ามีเพื่อนๆที่ตอนนี้อยากกลับไทยกันเยอะมากเลย เนี่ยกินไอติมรายวันเตรียมลดวันกักตัวรอบที่หนึ่งร้อยคือข่าวเมื่อกี้เราพูดถึงว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขตอนเช้าบอกว่าไม่ลดวันกักตัว เอ่อความปลอดภัยของพี่น้องต้องมาเป็นอันดับหนึ่งแต่พอตอนเย็นปุ๊บ บอกว่า ลดก็ได้ อ้างว่าเราก็ป้องกันได้นะป้องกันได้ก็สาธารณสุขพร้อมตั้งนานแล้วคืออาจจะแบบว่าตอนเช้าคือประกาศไม่ลดเพื่อที่จะเรียกแขกแล้วก็ตอนบ่ายก็คุยกันเอ่อเรียกแขกคือมีคนไปคุยกันแล้วแล้วตอนเย็นก็อ่ะเปลี่ยนใจแต่วงเล็บต้องรอเข้าที่ประชุมสบคแล้วผลก็คือในข่าวถัดๆไป ครับแล้วก็นี่คือจุดเริ่มต้นแล้วเอ่อก่อนหน้านี้มีแต่เป็นกระแส ว่าต่างชาติเข้าไทยทุกประเทศขอวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ เราบอกเงื่อนไขไปแล้วว่าเอ่ออยู่ได้หกสิบวันแล้วต่ออายุได้อีกหนึ่งครั้งได้อีกสามสิบวัน แล้วก็เลิกเงื่อนไขเงิน ห้าแสน คืออันนี้คือเรา ได้ข่าวมาเป็นข่าวลืออ่าแล้วเราก็มาพูดถึงในนี้นิดนึงแต่ว่ายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่ว่าเรื่องของการขอวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ เนี่ยได้ทุกประเทศในโลกแล้วแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทวีปไหนก็ได้หมด แล้วก็รัฐมนตรีท่องเที่ยวเตือนท่องเที่ยวไทยถดถอยแต่วงเล็บสบคไม่ลดวันกักตัว Special Tourist Visa คาดหวังไม่ได้เอ๊ะ ใครคาดหวังหรือ แล้วตอนนี้คือเตือนใคร เออเนี่ยแหละคือคุณเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวอ่ะ คุณเตือนว่าท่องเที่ยวไทยถดถอยอ้าวก็เป็นใครเป็นคนทำเรื่องท่องเที่ยวอยู่ เอส ที วี Special Tourist Visa ที่เราชูโรงมาตั้งแต่แรกโอ้โหวีซ่าตรงนี้สุดยอดทุกคนวงเล็บขอโคตรยากเลย แล้วเราก็มาคาดหวังให้นักท่องเที่ยวจีนหรือนักท่องเที่ยวยุโรปขอไอ้ เอส ที วี นี้เข้ามาเนี่ยสุดท้ายก็มาพูดเองว่า ขายไม่ออกคาดหวังไม่ได้เอ้าแล้วตกลงคือยังไงคือผิดพลาดใช่ไหมที่ช่วงที่ผ่านมาที่ทำมาตลอดนี้คือผิดพลาดใช่ไหมแล้วเพิ่งมายอมรับหรือแล้วตอนนี้เข้าหน้าท่องเที่ยวแล้วอะ ครับแล้วก็เราก็มีมาฝากกันว่ายุโรปตอนนี้ล็อกดาวน์ใช่ไหมเอ่อล็อกดาวน์มาได้ประมาณสักสองสัปดาห์คือต้องบอกก่อนว่าเป็นเขาเรียกว่าล็อกดาวน์แค่บางส่วนไม่ใช่ล็อกดาวน์ทั้งหมดเหมือนที่เราเคยเจอตอนเดือนเมษาล็อกดาวน์แค่กิจการบางอย่างซึ่งเขาจำเป็นต้องทำเพราะว่า ช่วงคริสต์มาสเนี่ยชาวยุโรปคืออันนี้เป็นข่าวของเยอรมนีนะแต่ว่าชาวยุโรปเนี่ยเขาก็จะได้ฉลองคริสต์มาสกันได้นะครับคือขอล็อกแค่เดือนเดียวอ่าเยอรมนีล็อกมาสักพักหนึ่งสัญญาณดีขึ้น คือไม่ได้แบบยังไม่ได้ลดลงแต่ว่ามันเริ่มเริ่มไม่เพิ่มขึ้นแล้วหรืออะไรเงี้ยนะการติดเชื้อแต่ก็ย้ำอีกทีนึงว่าติดเชื้อเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าจะเสียชีวิตเยอะนะครับ คืออัตราการเสียชีวิตต่ำมากคือติดเชื้อก็ส่วนติดเชื้อ มีคนก็มาเล่าให้เราฟังอยู่เรื่อยแหละว่าคนรอบข้างเขาก็ติดแต่ว่าติดแล้วก็หายไงมันไม่ได้ร้ายแรงมีบางคนยังกลัวโควิดเหมือนกลัวผีนึกว่าติดโควิดแล้วจะตายหรืออะไรเงี้ยคือคนที่ติดโควิดแล้วเสียชีวิตเนี่ยมีแต่คนที่มีภูมิต้านทานต่ำก็คืออย่างเช่นเป็นเบาหวานเป็นโรคปอดหรือว่า อื่นๆที่แบบป่วยเยอะอยู่แล้วอันนั้นน่ะเสี่ยงแต่คนธรรมดาไม่เสี่ยง แล้วก็การบินไทยเพิ่มเที่ยวบินพิเศษ มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรหรอกครับก็คือแค่ว่ามีเที่ยวบินมากขึ้นอีกจิ๊ดนึงเท่านั้นเองนะก็คือพฤศจิกาและธันวาคมคือปกติเขาเคยได้บินเป็นร้อยเป็นพันเที่ยวต่อเดือนนะตอนนี้เขาเหลือแค่เดือนละสิบกว่าเที่ยวบินเนี่ยทำมาเป็นตั้งว่าเที่ยวบินพิเศษ ก็คือเขาตอนนี้เขาทำตัวเป็นเที่ยวบินที่กักตัวฟรีอยู่ไงครับก็คือพาคนไทยจากประเทศไทยไปประเทศต่างๆแบบตั๋วเที่ยวเดียวราคาแพง <laughs> แล้วก็พาคนไทยที่ต่างประเทศกลับประเทศไทยแบบกักตัวฟรี ก็บินได้นิดหน่อยเท่านั้นเอง ก็ไม่รู้ว่าโควต้ามันหมดไปหรือยังนะเพราะว่าพฤศจิกากับธันวาเนี่ยคืออย่างที่บอกอ่ะใครที่กลับกับการบินไทยอ่ะก็พอจองตั๋วขากลับนะตั๋วขากลับนะแล้วก็ขอใบกักตัวฟรีกับเขามา คือต้องมีใบยืนยันด้วยนะอ่าแล้วก็คือเราก็จะได้กักตัวฟรีกับกับสถานที่ state quarantine ของรัฐบาล แต่ไม่รู้โควต้ามันเต็มไปหรือยังเพราะว่ามีแค่อาทิตย์ละหนึ่งเที่ยวบินเที่ยวบินละสองร้อยคนเท่านั้นเองต้องลองถามการบินไทยก่อน ครับแล้วก็ต่อมานี่คืออีกหนึ่งของการเรียกร้องนะสมาคมเที่ยวไทย ซึ่งซึ่งมันมีหลายองค์กรหลายอะไรมากเลยอ่ะขอจับคู่เที่ยวบินกับจีนคือตอนนี้จีนเนี่ยจริงๆเขาก็ปลอดภัยมาตั้งนานแล้วเนาะแต่จีนทางจีนเขาก็ไม่ค่อยยอมปล่อยคนให้ออกมาเที่ยวแล้วเราก็จะไปอยากได้คนของเขาเราบอกว่ายี่สิบสองมณฑลของจีนเนี่ยปลอดโควิดโควิดเป็นศูนย์มาตั้งนานแล้วเราอยากได้คนในมณฑล พวกนั้นน่ะมาเที่ยวประเทศของเราโดยผ่านทัวร์และก็ไม่ต้องกักตัวครับแต่แค่นี้ก็ยังไม่ผ่านนะ ยังไม่ผ่านคือคนดูแลประเทศเขายังกลัวอะไรของเขาอยู่ไม่รู้นะ คือเขาพูดเลยว่า ต่อให้ต่างประเทศเหลือสิบวันแล้วก็ตามแต่เราก็ยังคงยืนยันของเราเป็นสิบสี่วันอยู่เพื่ออะไร ครับแล้วก็ตัวอย่างหนึ่งนะครับชิลีอยู่อเมริกาใต้นะครับ เปิดรับทุกประเทศอย่างที่บอกประเทศเขตร้อนนะเขาเปิดกันหมดแล้วมีแต่ประเทศนี้แหละที่นักท่องเที่ยวเป็นอันดับสี่ของโลกเนี่ยแต่ยังไม่ยอมเปิดเนี่ยคือเราไม่สนใจความเสียหายใดๆเลยเราหมกเม็ดความเสียหายเอาไว้ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะหมกไว้ได้นานแค่ไหนอ่าแต่ชิลีเขาอะโชว์แค่ผลตรวจโควิดเท่านั้นเองไม่ต้องกักตัวด้วยซ้ำแถมคนไทยฟรีวีซ่าเก้าสิบวันด้วยอาจจะเป็น target ใหม่หรือเปล่าใครมีแฟนอยู่ประเทศแถบๆนั้นนะอเมริกาแคนาดาอะไรเงี้ยอาจจะพิจารณาชิลีเพราะว่าสามารถ combo ต่อกับเปรูที่ฟรีวีซ่าเก้าสิบวันก็ได้เหมือนกันนะจริงๆบราซิลก็ฟรีวีซ่าเก้าสิบนะแต่ว่าติดเชื้อเยอะอยู่เราก็เลยไม่ได้นำเสนอนะครับเขาจะเริ่มเปิดหนึ่งธันวาแต่ว่าวันที่เปิดนี้ยังไม่ได้ confirm นะครับแต่ว่าไปดูสถานทูตชิลีในประเทศไทยอ่ะเขายืนยันอยู่แล้วว่าคนไทยฟรีวีซ่าเก้าสิบวัน อังกฤษนะเอ่อแม้ล็อกดาวน์ยังลดวันกักตัวให้ประเทศเสี่ยงสูงคือต้องบอกก่อนคนไทยเข้าอังกฤษ ได้ไม่ต้องกักตัวแล้วอยู่ในรายคือเขามีรายชื่อประเทศที่เราเรียกว่า Travel Corridor ก็คือประเทศที่อยู่ในรายชื่อ Travel Corridor เนี่ยไม่ต้องกักตัวมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าประเทศซึ่งมีไทยอยู่ในนั้นแล้วแต่ว่าประเทศนอกเหนือจากเจ็ดสิบกว่าประเทศเนี้ย ยังต้องกักตัวแต่เขาจะลดให้เหลือเจ็ดวันทั้งทั้งที่อังกฤษก็กำลังล็อกดาวน์อยู่ก็แปลกอ่ะขนาดล็อกดาวน์อยู่ก็ยังเปิดโอกาส หมายถึงว่ายังไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเหมือนบางประเทศที่อ้างว่า ควบคุมโควิดได้ดีเป็นอันดับหนึ่งของโลกแต่ว่าตอนนี้คือกินแกลบ อ่ะแล้วเราก็มีเหมือนกันมีอยู่เรื่อยๆนะรีวิวกับไทยอย่างเงี้ยเรามีอยู่เรื่อยๆนะครับในเกร็ดข่าวบ้างในเป็นวิดีโอต่างหากบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อแล้วก็ประเทศอันนี้อ๊อฟก็พูดเองของอ๊อฟต่างหากนะไม่ได้อ้างอิงข่าวก็คือประเทศไทยเปิดแล้วท่องเที่ยวไทยรอดแล้วจริงหรือเพราะว่าตอนนั้นคือกระแสที่เอ่อลดเกณฑ์ ยกเลิกเกณฑ์เงิน ห้าแสน ใช่ไหมซึ่งแต่ยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการอ่าแล้วเราก็มาพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่คือเหมือนจะเปิดนะแต่จริงๆแล้วคือเราแค่กลับมายืนที่จุดสตาร์ทซึ่งเราจุดสตาร์ทของเราเนี่ยห่างกว่าเพื่อนๆประเทศเขตร้อนทั้งหลายที่เขาจะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประเทศหนาวซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศร่ำรวยใช่ไหมหมายถึงประเทศหนาวที่จะมาหลบหนีหนาวแล้วก็หนีโควิดด้วยเนี่ยนะ เรายืนอยู่จุดสตาร์ทที่ห่างกว่าคนอื่นเขาเพราะว่าเราขั้นตอนเยอะคนต่างชาติจะมาเนี่ยต้องซื้อประกันโควิดต้องขอวีซ่าต้องขอใบเข้าประเทศ ซี โอ อี ต้องจองโรงแรมกักตัวสิบสี่วันแล้วแถมบางประเทศยังมีเงื่อนไขอีกว่าหลังจากกักตัวแล้วต้องมีโชว์ที่อยู่หลังกักตัวอีกต่างหากคือมันเป็นพิธีกรรมที่มันเยอะเกินไป แล้วก็ ถึงแม้ว่าเราจะยกเลิกพิธีกรรมทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่พอเพราะว่าถึงแม้ว่าจะกักตัวหรือศูนย์วันก็ยังไม่พอเพราะว่าคนลูกค้าเอาเรียกว่าลูกค้าดีกว่าเขาเองก็กลัวโควิดเหมือนกันเราต้องให้ความมั่นใจเราต้องให้โปรโมชั่นเขาก็คือเราต้องมีส่วนลดให้เขาต้องลดแลกแจกแถมต้องให้ประกันฟรีรักษาฟรีเขาถึงจะยอมมาเยอะๆแต่สิ่งที่เราทำตอนนี้คือตรงกันข้ามแล้วนอกจากนั้นคือเราต้องฉวยโอกาสนี้ที่มาเฟียต่างๆเขา อำนาจน้อยลงเพราะเขาไม่มีลูกค้าเลยใช่ไหมก็ปรับปรุงประเทศทำให้มันสวยงามทำให้มันสะดวกแต่ ตอนนี้ที่เป็นจริงๆคือเราไม่ได้ทำเลย ก็เลยบอกว่าเหมือนเปิดแต่จริงๆแล้วคือยังอยู่อีกห่างไกลมาก แล้วก็นี่หัวข้อใหม่ของเราอีกแล้วครับตอบคำถามวีซ่าก็คือในตรงเนี้ยเพื่อนๆที่ดูวิดีโอเหล่านี้เฉพาะวิดีโอตอบคำถามนะ ก็สามารถโพสต์คำถามที่ในวิดีโอของเราได้แล้วเราก็จะมาตอบเฉพาะคำถามที่อยู่ในวิดีโอตอบคำถามวีซ่าเท่านั้นนะครับก็คืออ๊อฟอยากให้คนส่วนใหญ่ได้รับรู้กันไงถ้าเกิดตอบกันเองในกระทู้ก็เห็นกันแค่คนเดียวใช่ไหมแล้วก็เผลอๆบางคนถามแล้วก็ไม่ได้มาดูอีกว่าตัวเองถามอะไรไว้อะไรเงี้ยนะ แล้วก็อาร์เจนตินาครับเป็นประเทศที่ล็อกดาวน์นานที่สุดในโลกคือสองร้อยกว่าวันนะสุดท้ายพุ่งอยู่ดี คือพังอ่ะพังคือล็อกดาวน์คือปิดกั้นทุกอย่างต้องทำงานจากที่บ้านร้านค้าทุกอย่างเอ่อเปิดได้แค่ที่จำเป็นสถานที่เที่ยวปิดทุกอย่างปิดหมดทำมาสองร้อยกว่าวันสุดท้ายโควิดพุ่งอยู่ดี ฉะนั้นการล็อกดาวน์เนี่ยมันไม่มีประโยชน์คือรอบแรกอาจจะได้ผลแต่ว่ารอบถัดๆมาเหมือนมันดื้อยาแล้วฉะนั้นคือสุดท้ายโควิดในอาร์เจนตินาก็พุ่งอยู่ดี ฉะนั้นแล้วเราก็ให้รู้ว่าใครที่กลัวล็อกดาวน์เนี่ยเขาไม่ล็อกหรอกเพราะว่าล็อกแล้วนอกจากเสียหายมากเนี่ยการล็อกรอบถัดๆมาเหมือนมันดื้อยาแล้วมันก็ไม่ได้ผล อันนี้สรุปนะครับก็คือแอฟริกาใต้กับบาหลีเขาเตรียมเปิดจริงๆแอฟริกาใต้เคยพูดแล้วแต่อันนั้นว่าเขาเปิดตั้งแต่ตุลาคมแต่ว่าเปิดให้เฉพาะประเทศปลอดภัยแต่ว่าตอนนี้แอฟริกาใต้ซึ่งคนไทยฟรีวีซ่าสามสิบวันนะแถมยังอยู่ใกล้ๆกับทางดูไบแล้วก็มาลดีฟด้วยฉะนั้นก็สามารถไปต่อเนื่องกันได้ฟรีวีซ่าสามสิบวันเลย ก็คือเตรียมเปิดให้ประเทศเสี่ยงสูงอ่าฉะนั้นกลายเป็นว่าทุกประเทศในโลกสามารถเข้าแอฟริกาใต้ได้แอฟริกาใต้ได้ <laughs> ไม่ใช่แอฟริกาใต้ <laughs> แอฟริกาใต้เนี่ยเขาเป็นผสมกันระหว่างชนแอฟริกันพื้นเมืองกับฝรั่งนะเพราะมีฝรั่งมาตั้งรกรากอยู่เยอะส่วนใหญ่เป็นเนเธอร์แลนด์อ่าแล้วก็บาหลีจากเดิมที่เปิดไม่สำเร็จเดือนกันยาเขาก็เตรียมพยายามเปิดอีกรอบหนึ่งในเดือนธันวามาดูว่าเขาจะเปิดสำเร็จไหม ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงของภูเก็ต ก่อนหน้านี้มาลดีฟก็เป็นคู่แข่งภูเก็ตก็เปิดไปนำไปตั้งนานแล้วภูเก็ตตอนนี้ยังไม่ยอมเปิดสักทีเป็นเพราะโควิดหรือว่าเป็นเพราะใครกันแน่ แต่ส่วนออสเตรเลียจิงโจ้ก็ยังจิตตกแม้กระทั่งนักเรียนก็ไม่ให้เข้าเขาอ้างว่าเขาต้องมีให้ priority ให้ความสำคัญกับพลเมืองคือเขาจำกัดโควต้าไงวันหนึ่งจะกลับเข้าประเทศได้กี่คนอะไรอย่างเงี้ย จำกัดทำไมอ่ะเลียนแบบไทยหรือเปล่าคือพลเมืองจะต้องกลับได้ไม่จำกัดสิแต่ว่าเขาบอกว่ากลุ่มอื่นยังเข้าไม่ได้แม้แต่กระทั่งนักเรียนเพราะว่าแค่พลเมืองก็โควต้าไม่พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นนักเรียนก็รอต่อไป ในเมื่อนักเรียนยังไม่ได้ฉะนั้นท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นออสเตรเลีย ยังไม่เปิด ถ้าเราขอวีซ่าตอนนี้ซึ่งได้เฉพาะออนไลน์ก็เอาไปดองไว้ก่อนยังไม่พิจารณาวีซ่าฉะนั้นคนที่เข้าได้มีแต่พลเมืองแล้วก็คนที่มีความจำเป็นไปร่วมงานศพหรือว่าป่วยหนักอาจจะได้ต้องขอยกเว้นก่อน แล้วก็ เนี่ยครับประกาศออกมาแล้วว่าสบค กินข้าวผลัดก็คือไม่ลดวันกักตัว คุณหมอคนเดิม วันก่อนบอกว่าพี่น้องครับติดก็ต้องติดนะครับแต่ติดแล้วเราป้องกันได้แต่วันนี้มาบอกว่าพี่น้องต้องช่วยกันนะครับให้ประเทศเราไม่เกิดเวฟสองเวฟสามแล้วก็เราจะไม่ลดวันกักตัวเพราะว่าทุกคนจะได้ยังคงเดินทางกลับบ้านได้ในช่วงวันหยุดยาวคือเขาปลอดภัยกันอยู่แล้วแต่เขาไม่มีจะกินแล้ว ถ้าคุณไม่ไปห้ามเขาเขาก็เดินทางกันได้อยู่แล้วอ่า แล้วก็ ฝรั่งเศสเองก็มีเที่ยวบินพิเศษกักตัวฟรีของการบินไทยเหมือนกันนะครับลองดูประกาศในนี้ก็คือเอ่อสตาร์ทที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนแล้วก็ตอนธันวากับมกรานี่มีถึงมกราเลยธันวาสองเที่ยวบินมกราสองเที่ยวบินนะครับลองดูใน Facebook ของสถานทูตหรือดูในข่าวนี้ก็คือมีแค่เดือนละสองเที่ยวบินเริ่มต้นยี่สิบแปดพฤศจิกายนอ่าแล้วก็รัฐมนตรีท่องเที่ยวจอมโปรเจกต์ต้องจับคู่เที่ยวแบบไม่กักตัวคือตอนนี้รัฐมนตรีท่องเที่ยวเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่พยายามไฟให้เปิดประเทศแต่ว่านะก็เหมือนกับเป็นตัวเล็กๆเพราะว่าทางคุณพ่อสบคเองก็ยังไม่ยอมอยู่ดีแล้วก็อัปเดตสถานการณ์ล็อกดาวน์ยุโรปนะครับก็อย่างที่ได้ย้ำมาตลอดว่า ตอนนี้คือคนไทยยังขอวีซ่าเข้ายุโรปได้อยู่นะ กลายเป็นว่าพอล็อกดาวน์แล้วเนี่ยเขาใจดีกว่าเดิมอีก <laughs> ตอนยังตอนไม่ล็อกดาวน์นี่โอ้โหบางประเทศก็นะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดอยู่นั่นแหละตอนนี้ขอได้เกือบหมดขาดแค่บางประเทศเท่านั้นเองนิดหน่อยส่วนใหญ่ประเทศที่เราไปไปกันนะได้หมด แล้วก็การเดินทางระหว่างประเทศก็ยังทำได้อยู่แต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องใบตรวจโควิดหรือกักตัวนะครับต้องลองดูในนี้ แล้วก็ตอนนี้เราเริ่มมีการประกาศรายชื่อนะครับในอัปเดตต่างชาติเข้าไทยนะซึ่งจริงๆอย่างที่บอกอะว่ายกเลิกเกณฑ์เงินฝาก ห้าแสน ทุกประเทศแล้วนะเพียงแต่ว่าสถานทูตไทยในประเทศนั้นๆนะเขาประกาศหรือยังซึ่งในนี้เราก็อัปเดตว่าเออประเทศอะไรที่ประกาศแล้วคือประกาศก็คือหมายถึงว่าเราดูในรายการเอกสารนะ ก็คือเขาเอาไอ้เกณฑ์เงิน ห้าแสน ออกจากรายการเอกสารแล้วอะซึ่งจะต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาท้องถิ่นก่อนเราถึงจะเห็นนะเพราะเขาประกาศกันแบบแอบๆมากเลย มีแต่เยอรมนีนี่แหละที่ประกาศแบบโจ๋งครึ่มเลยว่าไม่เอาแล้วเงินฝาก ห้าแสน นะครับเอาเป็นว่าณวันที่พูดวันนั้นเนี่ยก็จะมีเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรียยุโรปนอร์เวย์ฟินแลนด์สวีเดนเดนมาร์กสโลวีเนียสโลวาเกียโปแลนด์รัสเซียอังกฤษอเมริกาแคนาดาญี่ปุ่นออสเตรเลีย ตามข่าวนี้ที่ประกาศยกเลิกแล้วชัวร์ๆแต่ถ้าเกิดใครถามว่าประเทศอื่นประเทศนั้นได้ไหมประเทศนี้ได้ไหมในที่สุดจะต้องได้หมดครับ จะต้องได้หมดทั้งโลกแน่ๆเพียงแต่ว่าอันที่เขาประกาศเร็วเราก็เอามาพูดก่อน ปลอดโควิดแต่กินแกลบเนี่ยเป็นบทความที่คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์เนี่ยเขาเขียนขึ้นมาอ่าไม่ได้ใช้ชื่อหัวข้อกินแกลบนี่นะแต่เป็นเนื้อหาที่อยู่ในหัวข้อของเขาอะก็คือเอาเอามาเพราะว่าคนภายนอกเขาก็รู้ตอนนี้คือฟังที่ไหนเนี่ยมีหลายๆที่เขาพูดเลยว่าเราต้องรักษาสมดุลระหว่างการป้องกันโควิดแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจแต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่รู้ยังไม่รู้สาเหตุว่ารัฐบาลเขาก็รู้อยู่แต่ว่าทำไมเขาจึงยังคงเล่นแง่ในการกักตัวสิบสี่วันอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะเอาเรื่องนี้เป็นตัวประกันแบบเล่นการเมืองหรือเปล่าคือพยายามจะซื้อใจประชาชนให้มาสนับสนุนตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าตัวเองกำลังเจออันนั้นอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็นี่คืออีกหนึ่งของการเรียกร้องนะครับอันนี้คือเปิดประเทศก่อนล่มสลายท่องเที่ยวล้มเรือจมทั้งประเทศ อ๊อฟจะพูดมาตลอดว่าโรงแรมเล็กๆธุรกิจเล็กๆที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยเขาทยอยล้มหายตายจากกันไปเยอะมากแล้วตอนนี้คือแม้กระทั่งยักษ์ใหญ่ก็คือพวกเครือโรงแรมใหญ่ๆที่มีโรงแรมทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศแบบว่าเขาขาดทุนกันเป็นหมื่นล้านเพราะว่าเส้นพิษโควิดคือจริงๆจะไปโทษโควิดอย่างเดียวไม่ได้คือโทษความที่ไม่กล้าของคนดูแลประเทศในขณะนี้แล้วเขาก็มาเรียกร้องกับทางรัฐบาลว่าให้เปิดให้เปิดคือจะบอกว่าเขาเองต้องคำนึงถึงความเสี่ยงมาแล้วนะที่เขามาเรียกร้องเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าโควิดมันติดกันง่ายจริงๆต่อให้เปิดมาเนี่ยนะที่เขาเรียกร้องว่าเปิดแบบไม่ต้องกักตัวเนี่ยนะแล้วถ้ามันติดกันง่ายจริงๆเนี่ย แล้วเปิดแล้วมันติดอีกอ่ะเขาก็ต้องกลับไปปิดอีกใช่ไหมแต่เขาเรียกร้องเนี่ยแสดงว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้น นะครับคนไม่รู้มีอยู่คนเดียวหรือเปล่าหรือรู้แต่ว่าพยายามเล่นแง่อะไรอ่าคือสรุปว่าเราจะเห็นการเรียกร้องเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถามว่าเขาจะทนกันได้ยังไงหมายถึงว่าทั้งฝั่งเรียกร้องเองจะจะทนแบบว่า ไม่ให้มันล้มไปก่อนได้ไง เพราะว่าถ้าเกิดล้มไปแล้วเนี่ยคือปิดกิจการไปแล้วเนี่ยก็คือจะเรียกกลับมามันก็ไม่ได้แล้วนะ วันที่ประเทศเราจะมีนักท่องเที่ยวกลับมาเยอะเหมือนเดิมเนี่ย แต่ไม่มีโรงแรมไม่พอแล้ว เอ่อ ไม่มีบริษัททัวร์ที่คอยรับนักท่องเที่ยวแล้ว ไม่มีระบบขนส่งแล้ว หรือไม่มีร้านนวด ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย แล้วประเทศเราจะยังเป็นประเทศที่เป็นท่องเที่ยวอยู่ได้ยังไง ครับ เรามีพวกวิดีโอการ์ตูนของเรานะครับ <laughs> วิดีโอที่เราเคยไปเที่ยวกันมา คือเป็นของเก่านะ แต่ว่าทรงคุณค่ามาก ผ่านมานานแค่ไหนดูแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เสมอนะ แล้วเราก็รอคอยว่าเมื่อไหร่ที่โควิดจบเราก็จะไปกันอีก อันนี้คือโควิดจบเมื่อความกลัวสลายการกักตัวจะหมดไปด้วยความเข้าใจ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐบาลไม่ยอมให้ความเข้าใจกับประชาชน ยังคงขู่เรื่องโควิดอยู่ทุกวัน เอาโควิดเนี่ยเป็นเครื่องมือในการกล่อมประชาชนหรือเปล่า ฉะนั้นทุกวันนี้ยังมีคนจิตตกโควิดอยู่ ใครที่กลับจากต่างประเทศเนี่ย บางคนนะบางคนพอกลับถึงหมู่บ้านแล้วปุ๊บเนี่ยโดนสั่งให้กักตัวอีกสิบสี่วัน คือเขาจะต้องกักที่โรงแรมมาแล้วนะ พอกลับถึงหมู่บ้านโดนกักอีก รวมแล้วกักเกือบเดือนเลย เพื่ออะไร เราในนี้ก็เลยแนะนำว่าตอนขากลับเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นไปได้อย่า อย่ากลับรถฟรีเลย ที่ทางรัฐบาลจัดให้เนี่ย เพราะว่ามันจะเอิกกระเลิกตอนไปถึง ก็ให้กลับเองดีกว่า กลับไปแบบเงียบๆอ่ะ คนเขาไม่รู้หรอกอะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็ก่อนกลับก็ให้คนที่บ้านลองไปสำรวจก่อนก็ได้ว่าคนแถวนั้นเขายังกลัวกันอยู่ไหม เอ่อ แล้วก็สุดท้ายก็คือต่างชาติเข้าไทยเนี่ย ตอนนี้ลำบากใช่ไหม โดยเฉพาะแฟนๆฝรั่งทั้งหลาย เขาก็ไม่ใช่ไม่มีเงินนะ เขามี แต่ว่ามันไม่คุ้ม เขาก็เลยเลือกที่จะไม่มาดีกว่า รอให้กักตัวมันน้อยลงหรือไม่กักตัวถึงจะมา ฉะนั้นฝั่งเราเนี่ย คนไทยเนี่ยออกไปหาเขาเนี่ยน่าจะง่ายกว่าวงเล็บถ้ามีเวลานะครับ ฉะนั้นเราก็เลยเป็นการอ่านคอมเมนต์ที่เพื่อนๆใน GoNoGuide แฟนฝรั่งเขามาคุยกัน อ่า โอเค นี่คือการสรุปข่าวในวันนี้นะครับ เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเสนอความคิดเห็นอะไรว่าเราน่าจะทำเนื้อหาแบบไหนก็เสนอกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ